สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำแกงฟักทองไก่อร่อยๆวิทำหม้อใหญ่เลยนะคะ เอาแบบให้กินอิ่มจุใจกันทั้งครอบครัวกินได้ทั้ง 3 มื้อเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งจุดไฟ เตรียมหัวกะทิแท้ 100% ตาอร่อยดีมา 1,000 มิลลิลิตรค่ะ หัวกะทิแท้ 100% ตาอร่อยดี เขาจะมีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ 100% เลยนะคะ ช่วงแรกเนี่ยให้เราใส่ลงไปประมาณ 250 มิลลิลิตรก่อนค่ะ แล้วก็จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง เคี่ยวกะทิค่ะไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิจะแตกมันพอแตกมันได้แบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้เราใส่พริกแกงเผ็ดลงไป 250 กรัม ผัดพริกแกงกับกะทิค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้พริกแกงส่งกลิ่นหอมฉุยขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะพริกแกงหอมได้ที่แล้ว เราก็ใส่สะโพกไก่หั่นชิ้นลงไป 1 กิโลกรัมคลุกให้เข้ากัน ต่อด้วยเนื้อฟักทองแก่ 1 กิโลกรัมคลุกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำปลาตามลงไป 4 ช้อนโต๊ะค่ะผัดคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ วิใส่น้ำปลาไปตอนนี้ก็เพราะว่าอยากผัดน้ำปลาไปด้วยนะคะ น้ำปลาก็จะได้ส่งกลิ่นหอม จะทำให้น้ำแกงของเราเนี่ยหอมค่ะ พอผัดเข้ากันทุกอย่างแล้ว เราก็ใส่กะทิที่เหลืออยู่ลงไปให้หมดกล่องได้เลย ต่อด้วยน้ำเปล่า 1,000 มิลลิลิตรค่ะ คนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าไก่และฟักทองจะสุกตอนนี้ไก่และฟักทองของเราสุกแล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลปี๊บละลาย น้ำตาลละลายแล้วค่ะ เราก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบลงไป 5 เม็ด ใบมะกรูดฉีก 10 ใบ แล้วก็ใบโหระพา 3 กำมือ คนให้ใบโหระพาสลดลงก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ ปิดแก๊สได้เลย
ตักใส่ถ้วยแล้วมาชิมกันดีกว่าค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่ค่ะ ฟักทองแก่มันดี แล้วก็น้ำแกงเนี่ยอร่อยมากค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วไหนใครที่อยากจะเป็นเศรษฐี แคมเปญกะทิอร่อยดีรวยทะลุ 10 ล้านแจกรถไฟฟ้า 5 คัน 5 ภาค ยังแจกกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2566 ก็ให้ตัดชิ้นส่วนกล่องกะทิอร่อยดีด้านหน้าภาษาไทยเนี่ยค่ะ ที่มีสติกเกอร์แคมเปญรวยทะลุ 10 ล้าน ติดอยู่อย่างสมบูรณ์นะคะ ส่งเข้าไปลุ้นโชคกันได้ค่ะสำหรับร้านค้าก็เอาคูปองที่อยู่ในลังนะคะ ส่งเข้าไปได้ค่ะ แจกอย่างต่อเนื่องนะคะ เราอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ